สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Project Net นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากผู้พัฒนา Girls’ Frontline นั่นเองทุกผู้ชมครับที่มาในรูปแบบการเล่นแบบ action แบบ ทรี ดี นะครับมีให้เราเล่นทั้ง multiplayer ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นอื่น หรือว่าเล่น co-op กับผู้เล่นเองนะครับหรือว่าเล่นกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ที่เราสามารถทำได้ภายในเกมนะครับมาพร้อมเหล่าสาวๆนั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นรอบใหม่นั่นเองนะครับยังเป็นเวอร์ชัน CBT อยู่นั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวเกมนี้นะครับจะมาในแนว shooting นั่นเองนะครับมาพร้อมตัวละครแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมตัวเกมยังเป็นแค่ CBT นะครับก็คือให้เราทดลองเล่นเท่านั้นเองนะครับนะก็จะเป็นการต่อสู้กับพวกหุ่นพวกอสูรพวกในส่วนของพวกทหารต่างๆอะไรภายในเกมนะครับตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมีอาวุธแล้วก็ skill ทักษะตัวละครที่แตกต่างกันไปนะครับการเล่นก็จะเป็นการเล่นตาม story ของเนื้อเรื่องของตัวเกมอะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าล็อบบี้นะก็จะมีตัวละครแบบน่ารักน่ารักนะครับเพียงแต่นะตอนนี้มันยังเป็นแค่ CBT ไงมันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับมาลุยกันต่อมาเข้ามาแล้วนะครับก็เล่นตามนี้เลยนะครับมันจะเป็น follow guide นะครับที่แบบเออคอยแนะนำตัวละครนะครับเหมือนกราฟิกในเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันจะดูดีขึ้นนะนี่ยิงหุ่นกระป๋องเล่นไปก่อนเออไปครับไปแบบรวดเร็วนะก็เหมือนไอตัวอ่าตัว tutorial เหมือนตัวเขาเรียกอะไรนะตัวเกม shooting ทั่วไปที่เราต้องฝึกนะครับในการใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับนี่มาอือหือแล้วก็สามารถสลับตัวละครได้นะครับนี่ยังเท่เลยไหมคือน้องคนนี้ยังเท่อะนี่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 เรียบร้อยวิ่งมาจ้าอ่าไปไหนต่อแล้วนี่โอ้โหได้เจอกับพวกหุ่นกระป๋องนะครับมันจะทำการต่อสู้กับเราอะสลับตัวกลับมาได้ไหมนี่ครับยิงแน่นกว่าไอตัวเมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่นะไอตัวนี้ยิงแน่นกว่านี่ครับไม่ใช่ตัวนี้เลยน้องคนนี้ยิงแน่นกว่าเนาะก็ complete combat เอ่อ training แล้วนะครับก็จบตรงนี้เนาะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นะมาดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับบทนี้นะนอกจากไอตัวเขาเรียกอะไรนะไอตัวที่เป็น story เนาะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน อ่า อารมณ์เหมือนดัน payload อะเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีพวก อ่า ไอ้นี่อยู่นะครับ ลูกกระจอกเนาะ เออ เนี่ย ดัน payload หรือว่าเล่นเหมือนไอตัวที่เป็น MOBA ของ อาร์ โอ วี อะนะ ถ้าแบบนึกภาพไม่ออกนะครับ เราก็เป็นเหมือนฮีโร่นะ ที่เหลือก็เป็นลูกกระจอกนะครับ เขาก็ต้องมาสู้กับเรา แล้วเขาก็ทำการปล่อยลูกกระจอกของเขานะครับ มาทำการสู้กับเราเพิ่มเติมกันนะ นี่ครับ มันก็จะมี map แบบนี้ โอเค เนี่ยเราก็ดันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้อม อ่า ป้อมปราการเขานะครับ ก็คือจะมีฮีโร่ปักหลักอยู่นะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆแบบหอคอยอะเนาะ ก็ถ้าถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการจัดการเขาซะ นี่ครับ จัดการเขาซะ จัดการเขาซะ นี่ นี่ไหน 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 จัดการเขาซะ โอ้ my god เรียบร้อยนะครับ เราสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ เสีย สองร้อย เนาะในเกมนะครับ มีเวลาในการเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นาทีนะครับ เดี๋ยวน้องคนนี้มาบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็น buff heal เนาะ อ่า buff heal buff heal วิ่งมาจ้า วิ่งมาจ้า อยู่ใส่แล้วพี่น้อง นี่แน่ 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 สตันไปหน่อย ไฟยิงไฟว่ะ ป้อมเขายิงไฟว่ะ เป็นป้อมหุ่นยนต์เนาะ โอเค ปล่อยลูกกระจอกไปนะครับ ให้ลูกกระจอกไปสู้กันหน่อย นี่แน่ เรียบร้อยนะครับ Victory นะครับ อันนี้อารมณ์เหมือนเล่น MOBA นะ ก็คือมันจะแบ่งเป็นฝั่งแบบหนึ่งๆนะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ได้ ที ไอ เอส นะ เพราะว่ามันเล่นกับบอทไง เออ มันเล่นกับบอทนะครับ นี่ครับ เลเวลสองแล้วนะครับ อ่า ในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ การอัปเกรดพวกตัวละครต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้เราทำการเปิด อ่า ตัวเกาะกันก่อนเลย ว่าจะได้ตัวละครเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ให้ไหม ให้ตัวละครมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนชิ้นส่วนเนาะ นี่ครับ อ่า เราสามารถทำการอัปเกรด นี่ครับ อัพเลเวลขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับ ก็จะทำการปลดล็อก อ่า ตัว skill พิเศษเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รับของรางวัลต่อนะครับ มีของอีกแล้ว เขายังบังคับอยู่ในช่วงฝึกสอนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ให้เราปลดล็อกอะไรเนี่ยครับ ตัวละครนะครับ คือให้ซื้อเลยนะ คือมันเป็น อ่า ตัวละครที่ fix อยู่แล้วเนาะ ที่มันจะเป็นตัวละครที่มันมีสามตัวเนาะ สามารถใส่ได้สามตัวนะครับ มีระยะไกล ระยะใกล้ แล้วก็ลูกซองนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อ เข้าไปเล่นคอนเทนต์ อ่า ตัวแคมเปญตัวนี้ได้นะครับ ตัวแคมเปญตัวนี้นะครับ เราต้องทำการดาวน์โหลด patch นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วนะ เห็นปะเนี่ยจะเป็นแคมเปญแบบ co-op นะครับ ที่เราสามารถ เอ่อ เข้าไปเล่นกับผู้เล่นอื่นได้ หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมปิด อ่า ตัวเสียงดนตรีก่อนนะครับ ตั้งนานแล้วไม่ปิดนะ ที่เหลือก็มันไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้นะครับ สามารถเล่นได้สูงสุดก็คือ ห้า คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นอันนี้ดูนะครับ นี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็ทำการเข้าไปเล่นได้เลยเนาะ Ready นะครับ นี่จะเป็นตัวแคมเปญแบบ Co-op นะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าผมเล่นคนเดียวนะ มาคนเดียวไม่รู้ว่าจะมีผู้เล่นอื่นเข้ามาหรือเปล่านะครับ มันจะมีพวกของต่างภายในเกมเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะ เนี่ยเป็นกล่องแบบเนี้ยที่เราสามารถทำการเก็บได้ ใจเย็นให้พี่จะเปิดของนี่ครับ มันจะเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะ บัฟส่วนตัว เออมันเรียกอะไรแล้วล่ะ อารมณ์ประมาณรูนหรือว่าทักษะส่วนตัว แล้วเดี๋ยวจะมีผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาคอยป่วนนะ แล้วก็เจอผู้เล่นอื่นออนไลน์ด้วยนะครับ ที่แบบเออออนไลน์จริงๆนะ ที่เป็นผู้เล่นแบบเราที่เข้ามาฟาร์มของอ่ะ อันนี้ครับ รับของกัน เฮ้ยของสีม่วงว่ะ เหมือนมีผู้เล่นมาเลยนะ ไอ้ครั้งเนี้ยเหมือนมันลื่นกว่าครั้งที่แล้วอีกท่านผู้ชม ครั้งเนี้ยที่แบบเออเข้ามาเล่นนะ รู้สึกว่าเหมือนมันลื่นกว่านะ ยังแนะนำผมไม่เสร็จอีกเนาะ ผมจะเล่นแล้วนะครับ แนะนำอะไรกันเกินไปแล้วนะครับ ไม่รู้และแนะนำอะไรกันนักกันหนานะ บางทีอยากให้ทุกเกมนะครับ มีปุ่ม skip ไอ tutorial ทั้งหมดเลยนะครับ บางทีก็น่าเบื่อ <laughs> มันก็คล้ายๆกันนะนะ เออ เดี๋ยวมาป่วนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เก็บของนะครับ ปึ๊บ Mission Start อ่า วิ่งมาทางนี้ก่อน นะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอ๋อฮะอ๋อฮะอือหือนี่ไหน นี่ไหน นี่ไหน เรียบร้อย อยู่ใสกันพี่น้องครับ ภาพกราฟิกโดยรวมดูดีนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ อยากจะลอง test ก่อนก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ